โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงอาหารดีมีสุขภาพ ร่วมสร้างสุขภาพดีโดย ไข่ไก่ต้มสุกตรา ซี พี
กลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวาช่วงอาหารดีมีสุขภาพที่หลายคนรอคอยนะคะ เพราะว่าเราจะมีการแนะนำเมนูอาหารสุขภาพที่อร่อยด้วยนะ แล้วก็ดีต่อสุขภาพมานำเสนอกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ในช่วงเวลานี้นะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่คณะอุตสาหกรรมอาหาร สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนั่นเองนะคะ มาที่คณะนี้แน่นอนก็จะต้องมีสูตรอาหารที่เขาบอกว่าช่วงนี้พิเศษมากเลยเพราะว่ามีการทำหนังสือออกมาเรียกว่าเป็น หกสิบ ปี พระจอมเกล้าลาดกระบังไร้ขีดจำกัด โอ้โห ต้องไร้ขีดจำกัดนะ เขาบอกว่าเน้นเรื่องของการนำวัตถุดิบพื้นถิ่นสู่เมนูอาหารนั่นเองนะ เอาหน้าตาหนังสือประมาณแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นในนี้เนี่ยมีเมนูอาหารเยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะไล่เรียงกันมาเลือกสรรมาสัก สามสี่สัปดาห์ก็แล้วกันให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันนะคะ ว่าเมนูอาหารสุขภาพที่นำวัตถุดิบพื้นถิ่นทำโดยจัดทำโดยลาดกระบังเนี่ย เพราะว่าจริงๆเขาบอกว่าหนังสือเล่มนี้รายได้เนี่ยนะเขาจะเอาไปบริจาคให้โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารด้วยนะคะ ก็เรียกว่าได้ความรู้ไปด้วยแล้วก็ได้ทำบุญกันไปด้วย วันนี้เราจะมาเริ่มต้นเมนูอาหารแรกนะคะ โดยวันนี้ดิฉันไม่ได้มาคนเดียวนะ ต่อไปนี้เนี่ยจะมีโอกาสถ่ายเท ภารกิจหน้าที่ <laughs> ให้น้องโบ ลูกสาวอิสรีฉัตรดอกไม้ไพรบ้างค่ะน้องโบ น้องโบมาช่วยแม่เป็นครั้งคราวเป็นระยะระยะแล้วก็มากขึ้นนะคะ เพราะว่าดิฉันก็จะมีภารกิจหลายสิ่งอย่างที่ต้องทำกัน เราจะมาทักทายกันกับเชฟของเรานะ น้องพลอยชนาการจันศิลาค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
น้องโบสวัสดีพี่พลอยด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่พลอยจะทำอะไรคะ
ค่ะ วันนี้เมนูจะเป็นเมนูมัฟฟินผักกูดค่ะ มัฟฟินตัวนี้จะเป็นมัฟฟินที่ทำจากไข่ สามารถจะรับประทานเป็นอาหารเช้า
อ๋อ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นอาหารเช้าที่ใส่ผักพื้นบ้านคือผักกูดลงไปด้วย
ใช่ใช่
งั้นเดี๋ยวให้แนะนำว่ามัฟฟินผักกูดมีส่วนผสมอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวน้องโบมาช่วยพี่พลอยด้วยแล้วกันนะคะ
อ่า มาค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ มัฟฟินผักกูดนะคะ จะใช้ผักกูด ต่อมาก็จะเป็นไข่ไก่นะคะแล้วก็จากนั้นจะใช้โปรตีนจากเนื้อไก่แล้วก็เห็ดค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะและนี่คืออะไรคะ
อันนี้จะเป็นน้ำมันมะกอกค่ะเอาไว้สำหรับผัดไส้
น้ำมันมะกอก
แล้วก็ปรุงรสด้วยแค่เกลือกับพริกไทย
กับพริกไทยดำเท่านั้นเอง
ค่ะ
แล้วมีกระเทียม มีหอมใหญ
ใช่หอมใหญ่ค่ะ
่
ส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งที่เป็นอาหารเพื่อสุขภาพก็จะเป็นนมอัลมอนด์ค่ะ
เอาละหน้าหน้าหน้าตาดีนะอ่าเดี๋ยวส่งน้องโบเป็นเป็นลูกมือพี่พลอยเลยอ้าวลุยเริ่มต้นจากอะไรก่อนคะ
ได้ค่ะ โอเคเดี๋ยวเริ่มแรกนะคะ เราจะเริ่มผัดหอมใหญ่กับกระเทียมก่อนค่ะ
ค่ะค่ะอ่าเนื้อไก่
จากนั้นเราจะใส่ไก่นะคะ เนื้อไก่
อ่าผัดเนื้อไก่
อันนี้เนื้อสัตว์เราสามารถเปลี่ยนเป็นกุ้งเป็นปลาได้ตามชอบเลยค่ะ
อ๋อใส่ปลาก็ได้เหรอคะ
ได้ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็นมอัลมอนด์ค่ะ ต่อไปเป็นนมอัลมอนด์ แล้วก็พริกไทยหมดเลย
ล้างมือแล้วใช้ได้เลย
อืม
งั้นก็จะมีการปรุงรสในตัวไข่แล้วก็ตัวไส้
ใช่
เรียบร้อยแล้ว เราวอร์มเตาไว้ก่อนเนาะหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเซลเซียสนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวน้องโบเปิดได้เลยค่ะ
สิบห้านาทีอ่า ระวังนะคะ
ทางนี้
นะ ช้อนชิม มัฟฟินผักกูดนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่แหละค่ะคือฝีมือของเชฟของเราในวันนี้นะคุณชนาการจันศิลาหรือว่าน้องพลอยนะนี่เป็นผู้จัดการร้าน เอฟ ไอ Kitchen นะเปิดให้บริการด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เปิดให้บริการทุกวันค่ะ จันทร์ถึงศุกร์เลยค่ะ
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะน้องพลอย
เก้าโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งค่ะ
เก้าโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งมาทานฝีมือจากนักศึกษาคณะอุตสาหกรรมอาหาร
ใช่ค่ะ
ของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังได้ขอบคุณน้องพลอยมากนะคะและอย่าลืมนะคะอยากได้เมนูแบบนี้จริงๆแล้วมีเยอะมากนะเมนูอาหารสุขภาพของเขาเนี่ยนะคะนี่แหละหกสิบปีพระจอมเกล้าลาดกระบังไร้ขีดจำกัดวัตถุดิบพื้นพื้นถิ่นสู่เมนูอาหารเพื่อสุขภาพนั่นเองค่ะรายได้ไปสมทบทุนนะคะช่วยเหลือโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารนั่นเองค่ะและนี่คือรายการชีวิตชีวาสัปดาห์นี้หมดเวลาแล้วน้องพลอยน้องโบและแม่หญิงลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้า การเดินหลังพฤติกรรมเหนื่อยนิ่งช่วยป้องกันโรค พร้อมเมนูสลัดโรลกระท้อนห้ามพลาดนะคะ